Hello, welcome back to my channel again. สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Cool English by Kru Dont อีกครั้งนะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตาม subscribe ช่อง Cool English by Kru Dont กดไลค์ กดแชร์วิดีโอคลิปนี้ให้กับคนที่สนใจที่จะเรียนภาษาอังกฤษจากข่าวนะครับ โอเค คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่ เก้าสำหรับการเรียนภาษาอังกฤษจากข่าว ในภาคการเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันแล้วนะครับ หลังจากนี้ครูก็จะอ่านคำศัพท์แต่ละคำให้นักเรียนฟัง นักเรียนสามารถเขียนคำอ่านภาษาไทยเอาไว้นะครับ แล้วก็ออกเสียงให้ถูกต้องตามครู หลังจากนั้นครูก็จะอ่านเนื้อหาของข่าวพร้อมความหมายโดยสรุปกันนะครับ นอกจากนี้นักเรียนสามารถดาวน์โหลดเอกสารประกอบการเรียนจากลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้นะครับ โอเค พร้อมที่จะเรียนหรือยังครับ เรามาเริ่มเรียนที่คำแรกกันเลยดีกว่านะครับ คำแรกนะครับ ออกเสียงว่า as well as as well as as well as คำที่สองครับ คำนี้ลงท้ายด้วย ly นะครับ ก็จะเป็น adverb เป็นกริยาวิเศษใช่ไหมครับ คำนี้ออกเสียงว่า closely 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 คำที่สามนะครับ ออกเสียงว่า cope with cope with cope with คำที่สี่นะครับ ออกเสียงว่า currently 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 คำนี้ก็ลงท้ายด้วย ly นะครับ เป็น adverb ต่อไปคำที่ห้าออกเสียงว่า due to due to due to คำที่หกครับ ลงท้ายด้วย s และก็ t อย่าลืมออกเสียงทั้งสองตัวนะครับ ออกเสียงว่า dust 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 คำที่เจ็ดครับ ออกเสียงว่า eastern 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 คำที่แปดครับ emission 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 คำที่เก้า emit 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 คำที่สิบ estate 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 คำที่สิบเอ็ด excessive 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 คำที่สิบสอง expect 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 คำที่สิบสาม factory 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 คำที่สิบสี่ fine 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 คำที่สิบห้า hazardous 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 คำที่สิบหก industry industry น้ำหนักที่พยางค์แรกนะครับ industry คำที่สิบเจ็ด install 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 แปลว่าติดตั้งใช่ไหมครับ คำที่สิบแปด likely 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 คำที่สิบเก้า monitor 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 คำที่ยี่สิบ particle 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 คำที่ยี่สิบเอ็ด pattern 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 คำที่ยี่สิบสอง petroleum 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 คำที่สาม pollution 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 คำที่คำที่สี่ properly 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 คำที่ยี่สิบห้า quality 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 คำที่ยี่สิบหก rich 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 ออกเสียงเชนะครับ คำที่ยี่สิบเจ็ด recent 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 คำที่ยี่สิบแปด regulation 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 คำที่ยี่สิบเก้า steel and stone mill steel and stone mill steel and stone mill คำที่สามสิบ trap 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 คำที่สามสิบเอ็ด unhealthy unhealthy อย่าลืมการออกเสียง th นะครับ unhealthy คำที่สามสิบสองคำสุดท้ายนะครับ ออกเสียงว่า wind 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 จากนี้ไปฟังเนื้อหาของข่าวพร้อมความหมายโดยสรุปกันนะครับ To reduce air pollution, hundreds of factories across Thailand are ordered to monitor their emissions. Air quality in Bangkok has reached unhealthy to even hazardous levels in recent weeks due to the excessive levels of the ultrafine dust P M two point five according to I Q Air. เพื่อลดมลพิษทางอากาศ โรงงานหลายร้อยแห่งทั่วประเทศไทยได้รับคำสั่งให้เฝ้าระวังการปล่อยมลพิษ คุณภาพอากาศในกรุงเทพมหานครอยู่ในระดับที่ไม่ดีต่อสุขภาพจนถึงระดับอันตรายในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา เนื่องจากระดับฝุ่นละอองขนาดเล็กพิเศษที่มากเกินไปตามข้อมูลของ ไอ คิว Air Under the new regulations set by the Industry Ministry, factories that are most likely to emit P M two point five dust are ordered to install continuous emission monitoring system or C E M S that will closely monitor emissions twenty-four seven. Around six hundred factories, mostly steel and stone mills, as well as factories in petroleum industries, are under the order. The factories that properly monitor their gas emissions fined up to two hundred thousand baht. ภายใต้กฎระเบียบใหม่ที่กำหนดโดยกระทรวงอุตสาหกรรม โรงงานที่มีแนวโน้มที่จะปล่อยฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า มากที่สุด ได้รับคำสั่งให้ติดตั้งระบบตรวจสอบการปล่อยมลพิษอย่างต่อเนื่องหรือ ซี อี เอ็ม เอส ซึ่งจะตรวจสอบการปล่อยมลพิษอย่างต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน โรงงานประมาณ หกร้อย แห่ง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นโรงงานหินและโรงงานเหล็ก รวมทั้งโรงงานในอุตสาหกรรมปิโตรเลียมอยู่ภายใต้คำสั่งนี้ โรงงานที่ตรวจสอบการปล่อยก๊าซไม่ถูกต้องจะถูกปรับสูงสุด สอง สองแสน บาท Currently, seventy-four factories in Samut Sakhon, Samut Prakan and Chonburi, as well as five in the industrial estates in eastern Thailand already have the C E M S. The government is expected to have more factories installed with the C E M S to better cope with the air pollution problem. Air quality in most parts of Bangkok is expected to drop on Monday because the change in wind patterns this week will likely trap dust particles over the city. ปัจจุบันโรงงาน เจ็ดสิบสี่ แห่งในสมุทรสาคร สมุทรปราการและชลบุรี รวมทั้งอีก ห้า แห่งในนิคมอุตสาหกรรมภาคตะวันออกของประเทศไทยมี ซี อี เอ็ม เอส แล้ว รัฐบาลคาดว่าจะมีโรงงานที่ติดตั้ง ซี อี เอ็ม เอส เพิ่มขึ้นเพื่อรับมือกับมลพิษทางอากาศได้ดีขึ้น คุณภาพอากาศในพื้นที่ส่วนใหญ่ของกรุงเทพมหานครคาดว่าจะลดลงในวันจันทร์ เนื่องจากรูปแบบทิศทางลมที่เปลี่ยนแปลงในสัปดาห์นี้มีแนวโน้มที่จะดักจับฝุ่นละอองทั่วเมือง